เคยไหม คุณมองตาแมวของคุณแล้วรู้สึกว่า เราคงเคยเจอกันมาก่อน แมวบางตัวช่างเข้าใจความรู้สึก บางตัวดูเหมือนกำลังเฝ้ามองเราอย่างสงบ คุณเคยสงสัยไหมว่า แมวของคุณเคยเป็นอะไรมาก่อน และคำถามสำคัญคือ แมวจะกลับมาเกิดเป็นคนได้ไหม วันนี้เราจะพาคุณไปพบคำตอบด้วยหลักธรรมแท้จากคำสอนของพระพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์ที่รู้แจ้ง แมวคือใครในวัฏสงสาร ในทางพระพุทธศาสนา สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจูลกัมมวิภังคสูตรว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย แมวเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เขาอาจเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เป็นผู้ที่เคยทำบุญไว้ แต่มีกรรมบางอย่างดึงให้เกิดในภพเดรัจฉาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยกล่าวไว้ว่า สัตว์บางตัวเคยเป็นพระ เคยภาวนา แต่มีอารมณ์เผลอ หรือมีกรรมเล็กๆ จึงมาเกิดเป็นสัตว์เพื่อชดใช้กรรมช่วงหนึ่ง แล้วกลับขึ้นไปได้อีก สัตว์เดรัจฉานกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้ แต่ต้องมีองค์ประกอบสามอย่างนี้ หนึ่ง มีบุญเก่าในอดีตชาติ เช่น เคยทำบุญ รักษาศีล เคารพพระรัตนตรัย สอง ไม่ได้ทำกรรมหนักในภพแมว คือไม่ดุร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่มีเจตนาชั่ว สาม จิตสุดท้ายก่อนตายเป็นกุศล หากตายอย่างสงบ หรือได้ยินเสียงสวดมนต์ จิตดวงสุดท้ายจะพาไปเกิดในภพที่สูงขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในปฏิจจสมุปบาทว่า ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ แปลว่า ถ้าภพหรือสภาพจิตเปลี่ยน การเกิดใหม่ก็เปลี่ยนได้ เราจะช่วยแมวได้อย่างไร แม้แมวพูดไม่ได้ แต่เขามีจิตวิญญาณที่รับรู้ได้ คุณสามารถช่วยเขาได้ด้วย หนึ่ง ดูแลเขาด้วยเมตตา เพราะเมตตาคือบุญอย่างยิ่ง การให้ที่พัก อาหาร และความรัก คือการสร้างกุศลให้ทั้งคุณและเขา สอง เปิดเสียงสวดมนต์หรือธรรมะ จิตของสัตว์สัมผัสความสงบได้ แมวที่ได้ยินเสียงธรรมะบ่อยๆ จิตจะเย็นลงและใกล้พ้นจากภพสัตว์ สาม อุทิศบุญให้แมวเป็นประจำ หลวงปู่ดู่เคยสอนว่า ให้แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ แม้สัตว์ที่อยู่รอบตัวเราก็รับบุญได้ สี่ ตั้งจิตอธิษฐานให้เขาได้เกิดเป็นคน อธิษฐานจิตขณะให้อาหาร หรือก่อนนอนว่า ขอให้แมวตัวนี้ เมื่อสิ้นอายุขัยแล้ว ได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้มีปัญญา ได้ใกล้ธรรมะและพระพุทธศาสนา แมวไม่ใช่แค่สัตว์เล็ก แต่คือดวงจิต ที่อาจเคยเกี่ยวข้องกับเรา ข้ามภพข้ามชาติ แมวของคุณอาจเคยเป็นเพื่อน เคยเป็นพี่น้อง หรืออาจเคยเป็นลูกหลานที่คุณรักที่สุด ดูแลเขาให้ดี ให้อาหาร ให้รัก และให้ธรรมะ เพราะคุณอาจเป็นแสงสว่างสุดท้ายในวัฏสงสารของเขา และวันหนึ่ง คุณอาจได้พบเขาอีก แต่ในรูปของคนดี ที่มาพร้อมบุญที่คุณมอบให้